ครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูวิธีการเปิดปิดปุ่มลอยเหมือน iPhone ของมือถือ OPPO กันนะครับ ตอนนี้ในมือถือรุ่นใหม่มันจะมีลูกเล่นตัวหนึ่งที่โผล่มานะครับ ก็คือปุ่มลอยนะครับ หรือลูกบอลช่วยเหลือนะครับ มันอาจจะเขียนไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราสามารถเปิดปิดได้ ซึ่งในมือถือที่ผมจะสาธิตวันนี้เป็นของ OPPO A9 2020 นะครับ เดี๋ยวจะเข้าดูตัวเครื่องให้ดูก่อน โดยการเข้าที่ตั้งค่านะ พอมาที่ตั้งค่านะครับ ให้ท่านมาที่คำว่าเกี่ยวกับนะครับ มาที่เกี่ยวกับ เราจะเห็นรายละเอียดของตัวเครื่องโดยการกดเข้าไปที่คำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ครับ นี่เห็นไหม OPPO A9 2020 นะครับ ซึ่งก็เป็นมือถือรุ่นที่สเปคแรงนะ ตัวนี้แรม 8 เลยนะครับ ความจำ 64 นะครับ ทีนี้ตัวที่เราจะเปิดใช้งานอยู่ตรงไหน ให้ท่านไปที่ตั้งค่าหน้าหลักนะครับ ตั้งค่าหน้าหลักคือหน้าแรกตัวเนี้ย เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านเลื่อนหาคำว่าเครื่องมืออำนวยความสะดวกนะครับ เครื่องมืออำนวยความสะดวก นี่อยู่ตรงนี้ กดเข้าไป พอกดเข้ามานะครับ มันจะมี เรียกว่าลูกบอลช่วยเหลือนะครับ ลูกบอลช่วยเหลือ กดเข้าไปตรงนี้ครับ เนี่ย เรากดเปิดปุ๊บ ไอตัวลูกบอลช่วยเหลือก็จะโผล่ขึ้นมา เห็นไหมเนี่ยครับ ตัวนี้ เหมือน iPhone เลยนะครับ เหมือน iPhone เลย ทีนี้เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ อยากให้มันจาง มันปุ่มหนาแค่ไหนเราสามารถปรับได้นะครับ อันนี้ความโปร่งใสของตัวปุ่มตัวนี้เห็นไหมนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ เราสามารถปรับได้ แล้วก็เรายังสามารถเปิดการซ่อนอัตโนมัติในโหมดเต็มจอได้นะ เช่นเราเล่นเกมใช่ไหมเราอยากปิดลงนะครับ ให้มันซ่อนเองอ่ะ ก็กดเปิดตรงนี้นะครับ มันจะทำการซ่อนอัตโนมัติ อันนี้คือลักษณะการเปิดใช้งานปุ่มลอยนะครับ การเปิดใช้งานปุ่มลอย ถ้าไหนที่อยากลองใช้ก็ลองกดเปิดเล่นดูครับ ทีนี้มันใช้งานยังไงก็เหมือนกับ iPhone เลยครับ กดเข้าไปปุ๊บก็จะมีลูกเล่นต่างๆนะครับ การจับภาพหน้าจอ การปิดแอปที่มันค้างอยู่อะไรประมาณนี้เห็นไหมนะครับ การเข้าหน้าหลักแบบนี้นะครับ แล้วหรือการสั่งล็อกเครื่องปั๊บแบบนี้เห็นไหมนะครับ ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้เยอะพอสมควรนะครับ โอเคครับ ก็เอามาฝากกันสำหรับการเปิดปิดใช้งานปุ่มลอยเนาะของมือถือ OPPO นะครับ รุ่นใหม่ๆ น่าจะมีทั้งหมดแหละ ลองไปเล่นดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ